สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beblank gamer นะคะ วันนี้เราก็จะมา cast เกมกันค่ะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลย
สวัสดีครับ อยู่กับผม beblank gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกบัตรนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ วันนี้ขอกติกาง่ายๆเลยก็แค่ไป follow IG ผมนะครับ ก็ จะแปะ IG ไว้ตรงนี้นะครับ คนดูไป follow IG ผมนะ แล้วก็เข้าไปเม้นส่วนตัวว่าอยากได้เพราะอะไร แค่นี้ง่ายครับ แล้วก็แค่นั้นนะครับ แอด IG ผมไปนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า ผลออกมาไงเนี่ย เดี๋ยวผมเติมให้เลยนะครับ ก็แจกเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนไหนตอบถูกใจนะ ก็เดี๋ยวเอาไปครับ จะปลอมๆก็ได้ไอ้เหี้ยทำไงก็ได้ให้ได้บัตรอะ คนดูอารมณ์แบบ ถ้ามาใหม่ก็ปลอมๆอะเจ้าบีแม่งดีมากเลยครับ ผมอยากได้บัตรพี่มากเลยครับ ประมาณเนี้ยไม่ต้องบอกว่าพี่ผมขอเติมหน่อย UID เลยอย่างเงี้ยไม่ได้ปลอมๆหน่อยเหี้ยไม่ยากหรอกคนอยากได้ตังค์อะ คนดูต้องการตลาดเว้ยอันนี้กันเองเลยนะเออก็แค่ไปฟอร์จีผมแล้วก็ไปเม้น กล่องส่วนตัวครับว่าอยากได้เพราะอะไรแค่นี้ครับ เดี๋ยวให้ทีมงานแปะไว้ให้ ก็แจกเรื่อยๆ จนถึงพรุ่งนี้เที่ยงนะครับ และส่วนช่วง live stream ผมก็จะมา live stream ประมาณวันศุกร์ตอนคืนเสาร์กลางคืน ก็คือจะไลฟ์ช่วงที่คนมันเยอะๆอ่ะจะได้สร้างบัตรสร้างห้องนะครับ ประมาณนี้คนดูจะได้ไม่งง ก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบครับ ส่วนผมไปแล้ว อย่าลืมไป follow IG ผมไปคอมเมนต์เยอะๆนะครับ แค่นั้นเอง follow IG ผมแล้วไปเม้นส่วนตัวได้เลยทักหาผมส่วนตัวได้เลยครับ ไม่ยากนะครับปลอมๆมาถ้าน่ารักก็ได้ ถ้ากวนตีนก็ถือว่าอดไปเฮีย <laughs> ไปแล้วครับ วันนี้ผมมากวนตีนหน่อยแต่ มาไวไปไวหล่อๆนะครับ ก็สวัสดีครับ
เย้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง beblank gamer ของเรากันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่นะคะ